การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตามมาตรา 11 ที่บัญญัติให้สภาเกษตรกรแห่งชาติ เสนอแนะ ให้คำปรึกษาเชิงนโยบาย และแก้ไขปัญหาของเกษตรกรในระดับพื้นที่ เสนอต่อคณะรัฐมนตรี หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณาเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรในพื้นที่ต่อไป สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี ได้จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ภายใต้โครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล สู่การขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน จังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีกิจกรรมการจัดประชุม และเวทีประชาคม เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการ การจัดเก็บแบบสอบถามข้อมูลของตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ทำให้ทราบถึงปัญหาของเกษตรกร โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาอย่างน้อย 6 ด้าน การวิเคราะห์ข้อมูล สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี พบว่าต้นเหตุของปัญหาทั้ง 6 ด้าน ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากผลผลิตของเกษตรกรต่อไร่ตกต่ำ ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีคุณภาพ เกิดขึ้นจากปัญหาดินขาดความสมบูรณ์ ดินเสื่อมโทรมจากการทำการเกษตรแบบพืชเชิงเดี่ยว ประกอบกับราคาปุ๋ยในปัจจุบันมีราคาสูงขึ้น ซึ่งปัญหาดังกล่าวทำให้ที่ผ่านมาเกษตรกรในพื้นที่ตำบลศรีธาตุเกิดปัญหามีหนี้สิน ที่เกิดจากการลงทุนทำการเกษตร ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน เมื่อนำไปจำหน่ายทำให้เกิดรายจ่ายมากกว่ารายได้ ปัญหาเหล่านี้เกิดจากการที่เกษตรกรทำการเพาะปลูกในสภาพดินที่ไม่เหมาะสม ดินเสื่อมสภาพ ขาดการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ผลผลิตต่อไร่ตกต่ำ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี เล็งเห็นความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุน เกษตรกร กลุ่ม องค์กรเกษตรกร ในตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี การเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินทำให้ผลผลิตทางการเกษตร มีปริมาณผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดรายได้ให้แก่ชุมชนและครัวเรือนเพิ่มมากขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุดรธานี จึงได้จัดทำข้อเสนอและโครงการเพื่อส่งเสริมและสนับสนุน การแก้ไขปัญหาดินเสื่อมโทรมในพื้นที่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก เป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน และชุมชนอย่างยั่งยืน และนำเสนอให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พิจารณาในการส่งเสริม และการสนับสนุนแก่ชุมชนต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการสร้างองค์ความรู้ เทคโนโลยี นวัตกรรม มาตรฐานฟาร์ม สร้างเครือข่ายเกษตรกร ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตร เกิดศูนย์เรียนรู้ระดับชุมชน และสามารถขยายไปในระดับจังหวัดต่อไป 2. แก้ไขปัญหาโครงสร้างพื้นฐานด้านดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ และรายได้ของเกษตรกร โดยได้สรุปข้อเสนอเชิงนโยบายดังนี้ มาตรการระยะสั้น เร่งด่วน 1. เสนอให้กรมพัฒนาที่ดิน มีการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ สร้างความรู้ความเข้าใจ ในการปรับปรุงบำรุงดินให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ลดการเผาพื้นที่ทางการเกษตร 2. เสนอให้กรมส่งเสริมการเกษตร สร้างการรับรู้ มุ่งเน้นให้เกษตรกรปลูกพืชหมุนเวียน มากกว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยว ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงการผลิตให้เป็นรูปแบบ ผลิตแบบตลาดนำการผลิต 3. เสนอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างเครือข่ายการปฏิบัติงาน ในการส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากร การฟื้นฟูให้มีสภาพอุดมสมบูรณ์ บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และการใช้ประโยชน์อย่างรู้คุณค่า มาตรการระยะกลาง ระยะยาว 1. มีการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานวิจัย หน่วยงานส่งเสริม หน่วยงานระดับภูมิภาค ระดับท้องถิ่น ในการจัดตั้งเป็นกองทุนกลุ่มหรือแปลงใหญ่ ภายในตำบลหรืออำเภอ จัดตั้งเป็นกองทุนสนับสนุนกลุ่มอย่างจริงจังและต่อเนื่อง 2. ขอให้หน่วยงานภาครัฐได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนที่เป็นรูปธรรม จัดให้มีพัฒนาองค์ความรู้ การอบรมองค์ความรู้ด้านต่างๆ เพื่อช่วยยกระดับการพัฒนาสินค้าเกษตรก้าวเข้าสู่ระบบฟาร์มอัจฉริยะ ช่วยให้การบริหารจัดการฟาร์มเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มคุณภาพผลผลิตได้อย่างยั่งยืน 3. มีการส่งเสริมและสนับสนุน จัดการอบรมการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการผลิต และการแปรรูป 4. มีการส่งเสริมและสนับสนุนการผลิต การแปรรูป และการพัฒนาสินค้าที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์จากฐานเกษตรกรรม และฐานทรัพยากรชีวภาพ 5. มีการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายทำเกษตรปลอดภัย ในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด เพื่อเพิ่มศักยภาพของเกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกร ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันในด้านราคา และมาตรฐานการผลิต โดยประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับคือ 1. มีการสร้างเครือข่ายการลดการเผา ลดการใช้สารเคมี การใช้ปุ๋ยพืชสดในการปรับปรุงบำรุงดิน ในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด 2. มีความมั่นคงทางอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน 3. เกิดการพัฒนาอาชีพ และกระจายรายได้ให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ ลดปัญหาการก่อหนี้นอกระบบ ลดปัญหาความยากจน 4. สามารถพัฒนาจากเกษตรกรรายย่อย เป็นเกษตรอุตสาหกรรมที่มีการแปรรูป และการพัฒนาสินค้า 5. สามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่เพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตร